บันเทิงคดีมีทริปเดินทางไกลนะครับ ไปกลับนี่น่าจะใช้เวลาประมาณ 10 ถึง 12 วัน ระยะทางก็น่าจะสัก 3,000 กิโลเมตร ทั่วประเทศไทยครับไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่ภายในประเทศเราเนี่ยแหละ ก็เลยต้องตรวจเช็คสภาพรถยนต์ให้มันเรียบร้อยนะครับ พร้อมเดินทาง ผมใช้รถยนต์ คันนี้สำหรับการเดินทางเป็นรถเครื่องดีเซลครับ เครื่องดีเซล 2,500 ซีซีซึ่งถือว่าเครื่องค่อนข้างเล็กมากเมื่อเทียบกับ ขนาดของตัวถังของมันซึ่งใหญ่ แล้วน้ำหนักนี่ประมาณ 2 ตันนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นรถที่แล่นช้ามาก เกิดใครเห็นผมบนเส้นทางก็อย่ารำคาญกันแล้วกัน มันมีแค่ 113 แรงม้า แต่ว่ากำลังฉุดแรงบิดแรงฉุดนี่ใช้ได้เลยครับเวลาขึ้นเขา แต่อีกนั่นแหละ อย่างป่าในเมืองไทยเนี่ยมันเป็นดินเป็นโคลนแล้วมีความนุ่ม ด้วยน้ำหนักของรถติดลมตลอดเลย ยิ่งนี่ช่วงล่างเขาเตี้ยเตี้ย นี่ครับช่วงล่างเตี้ยมาก เวลาช่วงล่างเตี้ยปัญหาคือพามาดูดิเขาเรียกกระโปรงเพลาครับ <laughs> ไม่ได้หยาบคายนะ ตรงเนี้ยคือกระโปรงเพลา พอรถจมดินปั๊บไอ้นี่มันก็จะครูดกับดินยิ่งเสียดสีทำให้เกิดแรงเสียดทานยิ่งไปไม่ไหวใหญ่เลย เอาละผมก็จะตรวจ ที่สำคัญสำคัญทั้งหมดนะครับ 1. วัดลมยาง เราก็ต้องมีวัดลมยางว่ายางของเรามีแรงดันมีกำลังมีลมอยู่ตรงตามกำหนดไหม ยางของผมเป็นยาง mud terrain รุ่นนี้ผมเติมลมประมาณ 35 4 เส้นนะครับ แต่คนเรามักจะลืมนู่นไอ้เส้นนู้น ยางอะไร เนี่ยครับของผมเอาไว้ข้างบนนี้ อย่าลืมวัดลมยางอะไหล่ด้วยไม่ใช่เดี๋ยวไปยางแตกกลางทาง พอหยิบยางอะไหล่ลงมาแล้วแบบยางอะไหล่แบนคราวนี้ยางอะไหล่ผมไว้ข้างบนเนี่ยก็เป็นปัญหา ผมมันมีน้ำหนักมากกลิ้งดีไม่ดีโยนลงมานี่ตุ้มกลิ้งตกคลองไปเลย ก็ไม่ได้ใช้กันละเราเลยต้องมีเครื่องมือสำรองอันนี้คือ เขาเรียก hand winch หรือ winch มือ ผมก็จะใช้เกี่ยวกับตะแกรงข้างบน แล้วก็ค่อยๆผูกกับยางแล้วก็โรยยางลงมา เปลี่ยนยางเสร็จก็ต้องดึงเอายางกลับขึ้นไปเก็บตัวคนเดียวไม่ไหวครับ ถ้าเกิดไม่ใช้ตัวช่วยนี้ แม่แรงก็สำคัญครับ ต้องรู้ว่าแม่แรงเราอยู่ไหน บางทีลืมไงมีแม่แรงหรือเปล่าแม่แรงเราอยู่นี่ครับ เห็นไหมครับแม่แรงผมเอาไว้ใต้เบาะรถเนี่ย และไหนๆเปิดมาแล้วก็นี่นะครับแม่แรงนะครับ ก็ตรวจนี่ซะด้วยเลย น้ำกลั่นแบตเตอรี่ครับ น้ำกลั่นต้องไม่แห้งนะครับ เพราะเป็นเรื่องสำคัญไปไหนแล้วไปไฟหมดกลางทางอีกสตาร์ทรถไม่ติดอีก ในตายเปิดประตูนี้แล้วก็เลยเห็นแล้วว่าเนี่ยเวลาผมเล่าเรื่อง ขับรถไปเล่าเรื่องไปเนี่ย ผมติดตั้งขากล้องไว้ตรงนี้ เล่นกันแบบง่ายๆนะเอายางมัด ก็ใช้งานได้ครับ ส่วนกระเป๋าใบนี้เป็นที่เก็บพวกอุปกรณ์ได้แก่อย่าง พวกไมโครโฟนที่สำหรับใช้ในการถ่ายทำ นะครับจะอยู่ในกระเป๋าใบนี้ เปิดเบาะหลังเบาะเลยมีอะไรบ้าง อาย อันนี้เผื่อเวลาเมียไปด้วยเขาจะปัสสาวะก็มีกระโถนที่เขาปัสสาวะ น้ำดื่ม นี่ของกินเล่นผมอยู่นี่ทิชชู่นี่ลูกอม ครับ เครื่องยนต์เราก็ต้องตรวจสภาพครับตรวจสอบเช็คให้ดี เปิดฝากระโปรงต้องเปิดที่นี่ นะครับ ผมเปิดฝากระโปรงนะ หลักๆเลยผมก็จะหนึ่งดูน้ำสำหรับล้างกระจกเพราะว่าบางทีเราอยู่ในพื้นที่ที่ทุรกันดารขี้โคลนเยอะเนี่ยเราขี้โคลนโดนกระจกเรามองอะไรไม่เห็นน้ำล้างกระจกต้องมีพร้อมตรงนี้คือเขาเรียกน้ำมัน power ตรวจดูน้ำมัน power นะครับว่าอยู่ในระดับที่ถูกต้องหรือเปล่า ไม่งั้นเดี๋ยวพวงมาลัยเสียเพราะมันเป็นพวงมาลัย power หนักตายเลย ตรวจดูท่อดูสายพานอะไรต่างๆน้ำมันเครื่องครับนี่ต้องเช็คน้ำมันเครื่องให้ได้ระดับ น้ำมันเครื่อง ตรงนี้กรองอากาศตรงนี้น้ำมันเบรก น้ำมันคลัตช์ ตรงนี้น้ำหล่อลื่นหล่อเย็นต้องตรวจดูให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ไปไหนต่ออ๋อมานี่ครับ ที่เบาะหลัง มีอะไรอยู่บ้างสำหรับผมเวลาขับ ในนี้ผมก็จะมี เสื้อกันฝนมีร่ม มีน้ำมันเครื่องสำหรับเอาไว้สำรอง มีพลั่วอันนี้สำคัญนะ เราไปในที่พื้นที่แบบนั้นไม่มีห้องน้ำเราจะขับถ่ายก็อาศัยพลั่วแบบอันนี้ครับ พลั่วที่สุดยอดเลย อันนี้ผมได้มาจากกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียยี่ห้อกล็อกนะครับยี่ห้อเดียวกับปืนราคาแพงๆเลยล่ะ นี่ดึงได้อีก เรายังสามารถถอดออกมาอย่างนี้นะฮะพลั่วเนี้ย ดึงออกมานี่ปั๊บกลายเป็นเลื่อย ดีไหม เลื่อยกิ่งไม้เวลามันเกะกะเวลารถจะผ่านเข้าไปในป่าใช่ไหมครับพลั่วนี่ก็ไว้ขุดดิน จะเวลารถติดลมก็ช่วยได้พลั่วอันเดียวครับ ผมเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยต่อ คราวนี้คนชอบถามผมเสมอว่ารถผมเป็นรถบ้านใช่ไหม ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับมาดูข้างหลังครับ คือไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรมากมายนักเลย แค่ หนึ่งผมมีบันได นะครับ เอาไว้ปีนขึ้นมา นี่ผมติดตั้งขากล้องไว้ตรงนี้สำหรับที่เวลาผมอยู่บนที่นอนแล้วก็เล่นกีตาร์เล่าเรื่องไอ้จงไอ้จูด มีลิ้นชักต่างๆ นี่ก็เอาไว้เก็บพวกเครื่องมือ นะครับ นี่เก้าอี้สนาม เวลาผมจะนอนอย่างที่บอกเลยครับบางคนอาจจะเห็นว่ามีแอร์นี่ใช้ได้เฉพาะเวลารถวิ่งนะครับเผื่อมีผู้โดยสารเผื่อเมียผมไปด้วยเข้ามานั่งหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเราเข้าไปในพื้นที่ป่าแล้ว เราไม่สามารถจะจอดรถแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วเปิดแอร์ได้หรอกอันตรายจะตายแล้วหนวกหูด้วยแล้วก็สิ้นเปลืองพลังงานด้วยผมก็อยู่ในป่าอากาศไม่หนาวอากาศไม่ร้อนอยู่แล้วผมใช้วิธีเปิดกระจกครับมาทางนี้ก็ได้ครับจะให้ดู ผมจะเปิดกระจกใช่ไหม แล้วแปะมุ้งลวดแบบนี้ครับ เป็นแควกๆเงี้ย เนี่ย อากาศก็ระบายเข้ามาได้ ทั้ง4บานผมก็หายร้อนใช่ไหม แล้วจะนอนผมก็กางที่นอนนี้ออกมา ก็คลี่มา ก็เป็นที่นอนเรียบร้อยมันอย่างที่ผมแบบนั่งเล่นกีตาร์ตรงนี้เล่าเรื่องไอ้จู๊ดให้คุณฟัง นี่เป็น สิ่งสำคัญสำหรับผมเลยครับสัมภาระอยู่ในนี้หมดเลย กาแฟ ที่ชงกาแฟ หม้อสนาม ทิชชู่ แก้วเก้ออะไรผมไว้ในนี้หมดแหละ ใบนี้ใบเดียวเอาอยู่ อ้อนี่ เครื่องมือทำมาหากินครับ ไอ้จูด ไปไหนไปกัน แล้วคุณอาจจะสงสัยแล้วเวลาผมทำกับข้าวกับปลาผมเอา พลังงานที่ไหน นี่ครับเตาผมอยู่นี่ ถ้าเป็นเตาแก๊ส ก็แบบนี้ นี่นะครับ ถ้าเป็นนี่ใช้แก๊สแบบนี้แก๊สกระป๋อง ถ้าเตาน้ำมัน ใช้แอลกอฮอล์ครับไม่ใช่น้ำมันก๊าซใช้แอลกอฮอล์ นี่เป็นเตาน้ำมัน ก็นี่คือแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ 100% นี่ก็คือ Swedish Military Mess Kit เห็นเล็กๆเนี่ยหุงข้าวได้เลยครับ ใส่แอลกอฮอล์เนี่ย นี่ก็คือ การเตรียมการของผมเพื่อจะเดินทางไกล 3,000 กิโลเมตรไปกลับระยะเวลาระยะทาง 12 วันโดยประมาณนะครับแล้วผมก็จะ ทำคลิป อาจจะมีไลฟ์ Facebook ด้วย ก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมติดตามผมไปนะครับ ขอบคุณครับ